Thailand Coffee Fest สองพันยี่สิบเอ็ด Coffee People คนกาแฟ ชวนทุกคนไปคุยกับคนกาแฟ สามบุคคลที่ตกหลุมรักกาแฟในประสบการณ์ที่ต่างกัน คนสุดท้ายเรายังอยู่ที่ร้านโรนินแคปซูล และขอพามาคุยกับบาริสต้าเจ้าของร้านที่สนุกกับการจับคู่รสชาติกาแฟกับของคู่เคียง จนเปิดคอร์สกาแฟโอมากาเสะแบบฉบับของแพรนัดดาศรีทองดี ที่ร้านของแพรเสิร์ฟแต่เมนูกาแฟดำ เพราะเธออยากชวนให้ทุกคนได้รับประสบการณ์ทางรสชาติของกาแฟเมล็ดชนิดนั้นๆอย่างแท้จริง มากไปกว่านั้นเธอมักหยิบยื่นของคู่เคียงที่เมื่อทานคู่กับกาแฟ จะช่วยเสริมสร้างรสชาติให้มีมิติมากขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ไปฟังแนวคิดของคนกาแฟที่สร้างสรรค์การนำเสนอกาแฟที่พาผู้ดื่มร่วมประสบการณ์ใหม่ไปพร้อมกันครับ
พอลงมือทำแล้วเราจะมีการตั้งคำถามว่ากาแฟที่อร่อยมันเป็นยังไง แล้วเราก็จะเกิดการทดลองศึกษาเพื่อจะตอบคำถามนั้นของตัวเอง พอไปเจอกาแฟดริปปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเรากินกาแฟนี้ได้อะนี่คือกาแฟดำชนิดแรกที่เรากินได้ แล้วเราก็เริ่มสงสัยว่ากาแฟไม่ขมมีหรอ แล้วก็เริ่มเข้าสู่โลกกาแฟดริปค่ะก็เลยกลายเป็นร้านชื่อโรนินแคปซูลในโรนินแคปซูลเนี่ยมีหลาย ๆ อย่างค่ะเราไม่ได้มีแค่คาเฟ่อย่างเดียวไม่ได้มีแค่กาแฟเรามีทั้งงานศิลปะของพี่โอเลแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นโลกของเราอ่ะก็เลยตั้งชื่อว่าแคปซูลเหมือนทุกคนมาที่นี่ก็เหมือนเข้ามาในโลกของเรา
พูดถึงชื่อแพรก็จะนึกถึงแพรเอาขนมมา pairing กับกาแฟ
พาจะ pairing กับของที่เป็นรสชาติธรรมชาติของมันโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมันโอมากาเสะของเราจะมีกาแฟห้าตัวที่พาเรียงลำดับความเข้มข้นมาแล้วเรียงลำดับความซับซ้อนมาแล้วแล้วการกินมันก็เลยเป็นการเรียงลำดับรสชาติที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆของที่กินคู่กันน่ะจะเป็นของที่ทำให้รสชาติกาแฟมันเชื่อมกันวันนี้กาแฟที่เลือกมาเนี่ยเป็นลอริน่านะคะเป็นกาแฟโคลัมเบียที่มีคาเฟอีนต่ำโดยธรรมชาติเป็นกาแฟที่มีรสชาติเปรี้ยวที่ซับซ้อนรสชาติเปรี้ยวนี้จะเปลี่ยนตามอุณหภูมิไปเรื่อยๆตอนนี้แพรเดาว่าน่าจะประมาณสี่สิบละถ้าพี่ช้างดื่มวันนี้แล้วก็คู่กับช็อกโกแลตอันนี้อันนี้คือช็อกโกแลตบางสะพานนะคะมี taste note เป็นโทนเบอร์รี่ค่ะเสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่กาแฟน่านลงไปอันนี้เราก็ชิมรสของสิ่งที่เราเคี้ยวก่อนแล้วเราลองผสมกับกาแฟในปากค่ะแล้วก็กลืนพร้อมกันแล้วมันจะทำให้
มีเค็มๆนะหวานๆตอนปลาย
รสชาติกาแฟจิบต่อไปอ่ะมันจะหวานค่ะ มันคือการที่ทำให้รสชาติธรรมชาติของกาแฟยังอยู่ แต่ว่าเราต้องการที่จะส่งเสริมรสชาตินั้นให้เกิดมิตินะคะ ความสุขก็คือเวลาที่เรา pairing ไปแล้ว กาแฟแก้วเดิมจะไม่เหมือนแก้วเดิม แล้วอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปมันจะทำให้เหมือนพี่ได้กินกาแฟหลายๆแก้วในแก้วเดียวกัน จริงๆมันทำให้การกินกาแฟสนุกขึ้น กาแฟดริปแบบนี้มันเป็นกาแฟที่ดูเรียบง่ายนะคะ แต่ความจริงแล้วมันมีความอ่อนไหวมากที่สุด เพราะว่าเราเปลี่ยนตัวแปรนิดเดียวมันจะเปลี่ยนหมดเลย เช่นเบอร์บด เครื่องบดมีผลเพราะว่าหน้าตัดของเมล็ดกาแฟจะไม่เท่ากัน ความสม่ำเสมอไม่เท่ากัน น้ำมีผลอย่างมาก เพราะว่าส่วนประกอบหนึ่งแก้วมีแต่น้ำ
ความสุขของแพรในการทำกาแฟให้คนอื่น หรือคนรอบข้างเนี่ยมันคืออะไรครับ
มันคือเพื่อนค่ะ เราจะรู้สึกว่าเพื่อนเนี่ยคือ flavor ของรสชาติในกาแฟด้วย เวลาที่พากินกาแฟแก้วหนึ่งเนี่ย ทุกๆอย่างรอบๆตัวพาจะเป็น flavor หมดเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นเพื่อนทางกาแฟที่ดีของทุกคนที่ชอบกาแฟดำ กาแฟที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นกาแฟที่ได้คะแนนเยอะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นกาแฟที่พิเศษก็ได้ แต่มันต้องเป็นกาแฟที่แสดงรสธรรมชาติของตัวเองออกมาได้ดี คือในความธรรมชาตินั้นเราต้องยอมรับความจริงก่อนว่ามันต้องมีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่ถ้ามันมีข้อดีมากกว่า แล้วเรารู้สึกชอบสบายใจตอนที่กิน แสดงว่าแก้วนี้ก็คือกาแฟที่ทำให้เรามีความสุข ก็คือกาแฟที่ดีของวันนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ควบคุมหรือบังคับให้มันต้องดีที่สุดตลอดเวลา เราแค่ดื่ม flavor ในนี้ของวันนี้ว่ามันดีหรือยัง ถ้าเกิดว่ามันดีมากกว่าไม่ดีแปลว่ามันดีแล้ว